สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาอนุบาลนะคะ ลูกไก่ออกใหม่ขนยังเปียกๆอยู่เลย อันนี้รุ่นพี่ของเขาออกไปแล้วประมาณหกชั่วโมงนะคะ อันนี้ของเขาก็เพิ่งจะออก เดี๋ยวเรามาพักฟื้นให้ตัวเขาแห้งแล้วก็ปล่อยให้แม่เขานะคะ อือหือไอ้หนูไอ้หนูโอ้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 ดิ้นใหญ่แล้วดิ้นใหญ่แล้ว อันนี้เขาออกใหม่ๆกว่าที่เราจะเอาไปให้แม่เขานะคะ เราต้องพัก ให้ขนของเขา แห้งเสียก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรุ่นพี่ที่ออกนำหน้านะคะ เขาก็จะเหยียบ วิธีการของเราก็นำตะกร้ามานะคะหนึ่งใบ เอาวางไว้ข้างนอกก่อนนะคะ โอ้โอ้โอ้ติดไข่อยู่ โอ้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  อุปกรณ์ของเราก็คือทิชชู่เลยค่ะ สะอาดปลอดเชื้อ ปูนะคะ ปูเป็นชั้นๆ ทำขยุ่มขยุ่มก็ได้นะคะ ไม่ต้องปูเกลี้ยงมากแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆหยิบมานะคะ เอาวางไว้ บางทีตัวของเขาก็ยังไม่ออกจากไข่ดีนะคะ เราก็ให้เขาคาแบบนี้ ก็วางผึ่งไว้นะคะ สักพัก เดี๋ยวตัวของเขาแห้ง โอ้โอ้ แม่เรียนลอกเลี้ยงแล้ว อันนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องเป่านะคะ เพราะว่า ตัวของเขาสมบูรณ์นะคะ ไม่มี มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ทุกอย่าง เพียงแค่ว่าออกทีหลังเขาแค่นั้นเอง เราแค่ผึ่งไว้แล้วก็ให้ขนแห้งๆ ไหนดูซิดูซิดูซิสิ อืมลูกไก่น้อยลูกไก่น้อยไหนไหนขอเปลือกหน่อย จะเอ อืมอืมอืม เอาเปลือกก่อนออกก่อน ห่วงเปลือกซะด้วยนะแหม ไอ้หนูไอ้หนู ห่วงปวกหำปวกเอ้ยนี่จะได้ไม่บาดผิว วิธีการดูความแข็งแรงก็ง่ายมากนะคะ อย่างลำดับที่หนึ่งก็คือฟังเสียง ถ้าออกมาเสียงร้องแสบแก้วหูมานี่คือตัวของเขานี่จะสมบูรณ์มาก สองสะดือนะคะ ตรงตูดเขานะคะก็จะแบบไม่มีเลือดออก อาจจะมีนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพุงเขาสมบูรณ์ สามดูที่เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ก็คือไม่มีเยื่ออะไรติดคือออกมาแล้วแบบ เป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าลูกไก่ของเราค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก โอ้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 นี่ตรงตูดเขาเห็นไหมคะ อาจจะมีเยื่อติดมาก็คือขี้ โอ้โอ้หงายท้องหงายท้องหงายท้อง ตาใสแป๋วเลย โอ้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  อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น ก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนะคะ เราก็ให้แม่เขากก อืมอืม ตบตูดตบตูดตบตูด อ่ะไอ้โน่ไอ้โน่ไอ้โน่ไงท้องเนี่ยอืม เปลือกที่ติดมาแล้วก็เอาออกนะคะ กันบาด ก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ไปส่งให้แม่เขาเลี้ยงดูต่อไปนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมโอ้ยน่ารักจังเลย